ค่ะสำหรับโครงการ เราไม่ทิ้งกันครอบครัวคณะศิลปศึกษาค่ะก็มีแนวคิดจากเริ่มจากเราอะได้ เอ่อสัมภาษณ์ทุนนักศึกษาเราก็พบว่ายังมีนักศึกษาอีก จำนวนเยอะมากที่ยังอยู่หอพักที่ในในแถบของนครปฐมก็ดีนนทบุรีก็ดี กรุงเทพก็มีสมุทรสาครก็ยังมีค่ะก็ทำให้เรามานั่งคิดว่าเอ๊ะเราก็คงจะ สมควรที่จะต้องดูแลเขา ในขณะที่เขาก็ตั้งใจที่จะเรียน ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดจะระบาดอย่างหนักในช่วงนี้อะค่ะ ก็ต้องขอบคุณเอ่อท่านผู้เชี่ยวชาญ ผู้บริหารของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์และผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านที่ให้ความอุปการะคณะเสมอมาตั้งแต่ต้น จนทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ท่านเหล่านี้เราก็คงไม่มีศักยภาพในการดูแลนักศึกษาที่สมควรที่จะได้รับการดูแลของเราได้ดีอย่างทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับนักศึกษาคณะศิลปศึกษาทุกคนนะคะ เอ่อที่ที่ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยครูก็ได้ทำทุกอย่างจริงอยากจะให้พวกเราได้เข้ามาเรียนปฏิบัติที่คณะอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยสถานการณ์ในช่วงนี้ทำให้เราจะต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีอย่าให้การ์ดตกนะคะคือถ้าสถานการณ์ดีขึ้นก็แน่นอนครูจะต้องทำทุกอย่างให้พวกเราได้เข้ามาเรียนเพื่อไม่เสียโอกาสทางการเรียนรู้ของพวกเราค่ะ
หากเราต้องจากกัน จากกันด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ โอ้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไปหา จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะไกลไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ โอ้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะไกลไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะไกลไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะไกลไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจ ฉันจะรีบไป
ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลยนึกถึงนักศึกษาด้วย ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณที่เมตตาพวกหนูค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะอวยยศเก้าสิบเก้าพุ่มพ
ทางคณะศิลปศึกษาด้วยนะครับที่ช่วยเหลือพวกเรา ขอบคุณคณะศิลปศึกษานะครับ ที่ช่วยเหลือนักศึกษาที่ในยุคโควิดนะครับ ก็รายได้ไม่ค่อยมีค่าอยู่ค่ากินก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็มีนี่มาช่วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ว่าทางคณะยังนึกถึงเด็กเอ่อที่อยู่ในวิกฤตแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคณาจารย์คณะครูอาจารย์คณะศิลปศึกษานะครับ ที่ไม่ทิ้งกันในยามที่นักเรียนนักศึกษาที่ติดค้างอยู่หอลำบากนะครับ ครับ ก็คณะช่วยเหลือสักขนาดนี้ก็ รักคณะนี้ครับ เป็นกำลังใจให้คุณครูกับคณาจารย์คณะศิลปศึกษานะครับ รู้ว่าอาจารย์เหนื่อยแต่ก็ขอให้สู้ๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการช่วยเหลือ ก็
ก็ขอบคุณที่ช่วยแบ่งอาหารแห้งมาให้ ขอบคุณมากๆค่ะ ก็ขอบคุณทางคณะนะคะที่ว่ามีสวัสดิการให้ตอนที่เป็นโควิดนะคะตอนที่ออกไปไหนไม่ได้ ก็มีให้ของมาให้เราประทาน
ก็ขอบคุณคณะศิลปศึกษาที่เป็นห่วงนักศึกษา ที่ไม่สามารถออกไปไหนได้ก็ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณคณะนะคะ ที่เอ่อช่วยเหลือนักศึกษาค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ขอบคุณครับที่ส่งของมาให้ครับผมครับวันนี้ก็ส่งครับรับสารมาครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ขอให้เราผ่านไป ได้อย่างเอ่อมีความสุขแล้วคุณครูก็ช่วยเหลือค่ะขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณคณะศิลปศึกษาด้วยนะคะ ที่มอบของนี้ให้เยียวยาให้กับนักศึกษานะคะ ก็หนูถือว่ามันเป็นประโยชน์กับหนูมากเลยค่ะเพราะว่าในช่วงเวลาอย่างเงี้ยเนาะบางคนก็ไม่มีทุนที่จะแบบไปซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ดีใจมากครับที่ทางคณะได้ออกมาช่วยเหลือนักศึกษาที่ ยัง ลำบากอยู่ที่นี่ครับบางคนกลับบ้านไม่ได้ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยเหลือครับ ก็ขอบคุณคณะด้วยนะครับที่ช่วยเหลือเอ่อพวกเราชาวนักศึกษานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครูทุกท่านนะครับขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะที่ให้ของอาหารแห้งนะคะ ค่ะต้องขอบคุณทางคณะศิลปศึกษามากนะคะที่มอบถุงยังชีพนี้ให้ก็สามารถช่วยนักศึกษาที่อยู่หอพักได้เยอะเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นักศึกษาก็ไม่มีรายได้แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
ก็ขอขอบคุณทางครูคณาจารย์คณะศิลปศึกษาครับที่มอบของเยียวยาในช่วงโควิดให้ก็สามารถ มีชีวิตรอดไปได้อีกนานเลยครับ ครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณครับ
ที่ กำลังขาดแคลนเลยครับ
รับจ้างครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ที่ได้รับของให้นะคะก็ขอบคุณคุณครูแล้วก็ทางคณะแล้วก็ทางทีมงานที่มามอบของให้ให้สำหรับนักศึกษาที่ต้องอยู่หอนะคะที่ไม่สามารถกลับบ้านได้ค่ะในส่วนนี้ก็สามารถที่จะใช้บริโภครับประทานได้อีกนานเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางคณะศิลปศึกษามากเลยนะคะที่ถึงจะเกิดวิกฤตโควิดแบบนี้แต่ก็ยังไม่ทิ้งนักศึกษาทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณนะครับที่ นำของมาแจกให้เรานะครับขอบคุณมากครับ ต้องขอบคุณทางวันนี้นะครับที่เอาของมาแจกครับผม
ก็ขอขอบคุณทางสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะที่ช่วยหนูแล้วก็ขอบคุณมากเลยค่ะทำให้ ได้ค่ะ ขอให้ทุกอย่างดีขึ้นเลยจะได้กลับไปเรียนที่คณะไวๆ
ขอบคุณคณะศิลปศึกษานะครับที่นำของมาช่วยในยุคโควิดแบบนี้นะครับพวกเราก็ ขอบคุณทางผู้บริหารนะครับจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์แล้วก็คณบดีศิลปศึกษานะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากนะครับครับขอบคุณมากครับเพราะว่าตอนนี้ก็ลำบาก คณะทำแบบนี้ก็ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระทางด้านผู้ปกครองแล้วก็ทางด้านนักศึกษาได้เยอะเลยครับ
ครับที่เขามามอบให้ในยามที่ลำบากนักศึกษาลำบากครับ เขียนเรื่องกัน ครับผมก็ต้องขอขอบคุณคณะศิลปศึกษานะครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้เพื่อช่วยเหลือนักศึกษานะครับในยามที่เราก็รู้ว่าวิกฤตแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่อีกนานแค่ไหนแต่ก็ดีใจครับที่คณะไม่ทิ้งนักศึกษานะครับ
ขอบคุณนะครับที่เอาของมาแจกในช่วงโควิด สิบเก้า
ค่ะขอบพระคุณนะคะทางคณะศิลปศึกษา แล้วก็คณะครูทุกท่านนะคะที่ให้ความช่วยเหลือพวกเราเป็นอย่างดีแล้วก็ไม่ทอดทิ้งพวกเราค่ะก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็อุ่นใจค่ะที่ได้พบกันแบบนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสำหรับคณะศิลปศึกษาที่มอบ ข้าวสารอาหารให้ผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเลิฟครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณคณะศิลปศึกษานะครับที่มอบ
ครับก็ขอบคุณคณะศิลปศึกษาครับที่คอยช่วยเหลือเราในวันนี้ครับ
ขอกำลังใจหน่อยนะขอกำลังใจหน่อย
ก็ได้เยอะเลยครับขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณคณะศิลปศึกษามากๆครับที่ได้ช่วยเหลือ นักศึกษา
ค่ะขอบคุณถุงยังชีพจากคณะศิลปศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะคะหนูก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ได้รับอะไรดีแบบนี้นะคะ
เหมือนกัน
รู้สึกดีค่ะที่คณะมีการเยียวยา
ครับผมใส่คนละสิบซองนะลูก ถ้าบางบางคนได้เก้าซองก็
ครับก็ขอบคุณนะคะสำหรับ การช่วยเหลือของทางคณะนะครับผม ก็รู้สึกดีมากๆครับที่คณะไม่ทิ้งพวกเด็กในคณะนะครับขอบคุณมากครับ
ก็รู้สึกดีนะคะขอบคุณนะคะคณะศิลปศึกษานะคะที่ได้เมตตาเอาของแห้งของแบบว่าที่อยู่กับ บ้านพักกับหอพักได้นานๆค่ะ ก็ยืดอายุในการเรียนออนไลน์ได้อีกค่ะขอบคุณนะคะ
ก็ขอบคุณทางคณะศิลปศึกษานะครับ ที่กรุณาช่วยเหลือพวกเราตอนนี้ที่ลำบากมากๆเลยขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณคณะครูอาจารย์ศิลปศึกษาทุกท่านนะครับแล้วก็ครอบครัวคณะศิลปศึกษาที่ไม่ทอดทิ้งการศึกษาครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณคณะครูคณะศิลปศึกษานะครับ แล้วก็ขอให้กำลังใจนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่น้องๆทุกคนนะครับต่อผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ เราจะมาเจอกันที่คณะนะครับ ให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ก็ขอบคุณทางคณะศิลปศึกษานะคะที่มอบสิ่งดีๆอย่างนี้ให้เพราะว่าช่วงนี้เราก็ลำบากแต่ก็ยังมีคณะนะคะที่คอยช่วยเหลือเรา
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณทางคณะศิลปศึกษามากนะคะถึงของจะเล็กนิดเดียวแต่ว่ามันมีประโยชน์และมีคุณค่าทางจิตใจมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณมากครับของคณะศิลปศึกษาครับ
ขอบคุณนะคะทางคณะศิลปศึกษานะคะที่มอบของเล็กๆน้อยๆนะคะที่มีประโยชน์ต่อ
ก็ขอขอบคุณคณะครับที่มอบสิ่งดีๆให้พวกเราครับขอบคุณคณะศิลปศึกษาครับขอบคุณคณะศิลปที่มอบสิ่งดีให้พวกเรานะครับ ก็คณะศึกษาไม่ทิ้งเราครับ ขอบคุณมากครับผมรอดนะครับขอบคุณนะศิลปศึกษาครับ
รอดเหรอ
ขอบคุณมากครับอาอยู่ได้อีกอาทิตย์นึงนะครับขอบคุณครับคณะศิลปศึกษาครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผู้บริหารผู้เชี่ยวชาญของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับ แล้วก็ขอบคุณครูอาจารย์และเจ้าหน้าที่ของคณะศิลปศึกษาทุกท่านนะครับที่มอบเอ่ออาหารแห้งนะครับให้กับนักศึกษาที่อยู่หอในช่วงโควิดนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ไม่ทิ้งกันครับขอบคุณครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับทางครูคณะศิลปศึกษานะครับที่มอบอ่าถุงยังชีพให้กับพวกผมนะครับ
กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาด ความกรุณาจากผู้ใหญ่ใจดีผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากรทางการศึกษาของคณะศิลปศึกษาและสถาบันบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับจนถึงณขณะนี้เป็นเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ เราดำเนินการส่ง ถุงยังชีพนะครับให้นักศึกษาทั่วพื้นที่ศาลายานะครับ และ ปิ่นเกล้านะครับ ให้ทั่วถึงกับจำนวนนักศึกษาที่มีความต้องการนะครับ ผลตอบรับนะครับ นักศึกษาดีใจมากนะครับ แล้วก็กล่าวขอบคุณคณะ และกล่าวขอบคุณทุกท่านที่อุปการะช่วยสนับสนุนเงินทุนสำหรับซื้อถุงยังชีพในครั้งนี้นะครับ นักศึกษา มีรอยยิ้มนะครับ เราไม่ได้เห็นนะครับ เพราะว่าบางทีก็เราต้อง แมสปิดอยู่นะครับ เราสังเกตจากดวงตาที่มีความสุขนะครับ แล้วก็เมื่อเราเห็นอย่างนั้นนะครับ เรา รู้สึกมีกำลังใจที่จะทำโครงการดีๆนี้ต่อไปครับผม ทางคณะศิลปศึกษานะครับหวังว่านะครับ โควิดเนี่ยจะหมด ไปได้โดยเร็วนะครับ และคอยที่จะรับนักศึกษากลับมาเรียนที่คณะ หลังจากโควิดหายเราเจอกันนะครับลูกคณะศิลปศึกษาทุกคน